ว่าใต้ดินได้ไหมเล<อ>่มุดเฮกิมคุณผู้ชายอยู่ที่ไหนกันอเคอันนี้ใบละสิบยูโรนะถ้าเรามาดูหนังจริงๆอ่ะจะได้ต่อยกันแล้วส <laughs> วัสด,ดีทุกคนวันนี้วันเกิดของแฟนตอนนี้แฟนกำลังจะพาไปดูหนังจะบอกว่ามาอยู่ที่นี่ซีบีแม่สาวไม่เคยไปดูหนังสัก ทีเลยนะวันนี้จะเป็นวันแรกเดี๋ยวเมย์สายจะพาทุกคนไปดูโรงหนังที่ฟินแลนด์ว่ามันเป็นยังไง <c oughs> ไม่รู้ว่าจะฟังออกหรือไม่ฟังออกบางทีก็ดูภาพเอาแล้วกันเออเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงหนังเลยนะทุกคน <c oughs> ตอนนี้เราก็จอดรถเสร็จแล้วเ <c oughs> <c oughs> มย์สายเป็นคนขับรถเพราะว่าแฟนอะ่ะยี่มันดื่มเบียร์ <c oughs> ทีนี้เราก็จะเดินไปที่โรงหนังวตงาตเลา็บบอคับวันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะมีแดดออกเลยดูดิอืมเห็นดีด่่ะนะเฮ้ยชินนะว่าเดียวสวยมา,ลายเลยเนี่ย Tänne päin Alaspäin Niin no tuolta, ei tuolta niin tuolta Aika röpnaa, olen Onko kylmä? Ei, <ssi -funga> ei koska sinulla on iso <sh -funga> Iso maha ja, ja rasva <sh -funga> iso maana, ei, ei, mulla on iso Tuolla? เฮ้มีนีมไมเน่ยตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วเดินไปอีกนิดหนึ่งตรงนี้คือโรงหนังตรงที่คนมาฉีดวัคซีนตรงนี้เหมือนกันแต่เข้าไปคนละส่วนกัน,นเขียนว่าใต้เดเตดัช <laughs> si tänne. Joo. Ore. No on kuusi. Kello niin. on kuusi. Onko kello kuusi jo? Ei vielä. <laughs> Ei vielä. Tuota noin, mulla on pari vapaa lippu. Joo. Tuo, mikä tuo? Kahdeksantoista näytöksestä shang Joo. Sinne kaksi. Joo. Joo. Minne päin sä olit haluttu mennä istumaan, kun asuin huolettomassa tota turvaväli? Ja okay, meillä on se. 10.9, mutta. Tuota... Joo, mutta. Joo, mutta. Joo, Kun mä en osaa käyttää nyt tietokoneita. Mä en sanonut, pitää 10 -10 maksaa. Millä ja 10 -9 on tällä 10.9 on tuossa kesken. No jos on ihan varaus tehty eikä ostettu, niin varaus on rauhanut eilen 18.00 Joo ei haittaa yhtään mitään, mä en mut, tiedä niistä yhtään minkä. mitään Mutta edes sieltä niin kuin ihan toi 10.9 paikka jos Sopi 4 tai... Missä on ylhäällä? Tämä on... An... Ei mut hei, 10 okay. tai 9 paikkaa on Kadiksen Haluatko sä 10.9 nr. 8? Tai 6 keskellä No siinä on en minä tiedä noista on Joo Kuusi, okei? Okay. No. <coughs> no, Joo, no no mennään No, en tiedä, en tiedä Haluatko sinä jotain Joo niin, minäkin, Mä otan Toi on jotain Otan popcorn Mikä popcorn? <coughs> tuhat kaheksakümmend . tuhat või ? no, no tahtab no, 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 mulle bussi , ma tahan . oota , aga bussi ta ei taha . kuidas see , kuidas see , noh , nii , tema . oih . pilli- , ma vaatan see . no mul on see sobiv . põhiline , pilli- , mis ta neid saab , tuhat ? tuhat või ?

มันอัดป๊อปก่อนเนี่ยอโอเคแม่มาเชื่นชอบล็อบส์สิสิ่งเดิม back อันนี้มันเป็นของเด็กนะทุกคนเขาบอกแต่ว่าเรากินไม่หมดเราก็เลยเอาเล็กไม่ก็ชิ่ลร้อนแน่ะจ้ะชิลล์ทริปสิไม่รู้แล้วอันนี้ก็ของเหล็กนะตอนนี้เรารอ เวลาเพื่อนจะเข้าไปดูหนังนะแต่ว่าในโรงหนังเราไม่สามารถถ่ายได้นะทุกคนนี่อันนี้แฟนมันได้บัตรฟรีมาสองใบใช่ไหมคือวันนี้วันเกิดมันใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็เอาบัตรมาไม่ต้องจ่ายเงินอันนี้คือดูฟรีนะเราแค่ซื้อปอ๊ปคอนนะเราได้บัตรฟรีเราก็เลยมาดูหนังกันถ้าจ่ายจริงจริง อันนี้ใบละสิบยูโรนะถ้าเรามาดูหนังจริงๆอะ่ะเป็นนะ้ซื้อสอันนี้เป็นบริเวณรอบโรงหนังมันจะมีร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่คือบรรยากาศในร่คือรอบๆโรงหนังนะทุกคนคือในเนี้ยมันจะมีร้านกาแฟด้วยฝั่งโน้นแล้วก็คนที่มาฉีดวัคซีนเขาก็จะไปฝั่งโน้นกัน หนังจบแล้วยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเกี่ยวอะไรกับกับมังกรเปิดแบบไอคนข้นางหลังอ่ะมันเตะ ต๊อะอะตีเก้าอี้อ่ะตลอดเลยแบบมันใส่มากมองหน้ามันหลายครั้งแล้วเกือบจะได้ต่อยกันแล้วตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะตอนนี้ออกมาก็ดึกแล้วอ่ะมืดแล้วอ่ะดูบรรยากาศข้างนอกอ่ะ